สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่มารับชมทุกท่านด้วยนะครับผมทั้งใหม่และเก่านะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระเครื่องนะครับมาแบ่งปันทุกๆวันนะครับผมจะหยุดทุกวันศุกร์นะครับวันนี้ก็กลับกันมาพบเหมือนเช่นเคยนะครับกับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับพี่ๆมีพระเครื่องสวยๆนะครับมาแบ่งปันนะครับห้ามพลาดรับชมนะครับพี่ๆท่านใดนะครับสนใจพระเครื่องให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์ที่หน้าจอได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หก ห้า หก นะครับหรือจะโทรสอบถามได้เลยนะครับพระเครื่องจัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับพี่ๆวันนี้นะครับพี่ๆก็เป็นวันแห่งความหวังนะครับพี่ๆยังไงก็ขอให้มีโชคลาภกันทุกท่านเลยนะครับผมยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับพี่ๆมารับชมนะครับมาคอมเมนต์ทักทายกันนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราเริ่มชมองค์แรกของวันนี้นะครับองค์แรกของวันนี้นะครับพี่ๆจะเป็น ปกเนื้อดินน่าจะทางพวกพิจิตร น่าจะทางพวกกำแพงนะพี่ๆนี่เรื่องพลาสติกเก่าเลยนะครับผมนี่อันนี้เก่ามากๆเลยนะครับเป็นเขาเรียกว่าปกจิ๋วพวกอะไรนะพี่ๆอันนี้เอาไม่แพงนะครับขอสามร้อยพอนี่เรื่องพลาสติกเดิมๆวินเทจเลยนะพี่ๆนี่สภาพสวยนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมานะครับขอสามร้อยราคาเบาๆเลยนะพี่ๆองค์ต่อไปก็จะเป็นพระกุนะครับ เนื้อชินนะครับพี่ๆกุวัดบางชมศรีนะครับอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับพี่ๆนี่หายากมากๆจะมีหลายพิมพ์นะครับพิมพ์ห้อยพระบาทพิมพ์พระพุทธพิมพ์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับอันนี้จะเป็นรอยลานเฉยๆนะพี่แต่ด้านหลังไม่เป็นนะครับผมนี่ท่านใดสนใจนะครับก็สอบถามกันมานะครับอายุหลายร้อยปีนะพี่ๆนี่เป็นกุวัดบางชมศรีนะครับขี้ยุงขี้ฝุ่นคือแบบคักๆเลยครับดูง่ายมากๆนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับและองค์ต่อไปก็เป็นหลวงพ่อคุดนะพี่หลวงหลวงพ่อคุดวัดขวางนะพี่ๆนี่เป็นพระเกจิบางปะม้าสุพรรณบุรีซึ่งเป็นลูกศิษย์เอกของหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะสองสี่กว่านะครับผมอันนี้ประหลอดเดิมๆเขาเรียกว่าน่าจะเป็นพวกพิมพ์บางคนก็เรียกปกนะพี่เหมือนปกเหมือนกันนะมีซุ้มมีอะไรนะครับบางคนก็เรียกเล็บมือนะพี่นี่ ส่วนมากจะเจอดำๆนะพี่อันนี้ผิวประหลอดขาวจั๊วะเลยนะพี่ เนื้อโซนเดียวพวกหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าหลวงพ่อเนียมเลยนะท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับดูง่ายชัดเจนนะพี่ๆนี่น่าเก็บมากๆถือว่าเป็นพระเครื่องที่มีพิธีใหญ่แล้วก็เหนียวนะพี่ๆสมัยก่อนนะครับผมพวกนี้นะครับผมนี่ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับ องค์ต่อไปนะครับพี่ๆก็ได้ เหรียญหลวงพ่อแพรเนื้อเงินเนี่ยเป็นกลมเล็กสวยแชมป์เลยนะครับด้านหลังก็เป็นดอกพิกุลนะพี่ปีสองพันห้าร้อยสิบเก้าเนี่ยสวยแชมป์เลยเป็นเนื้อเงินแท้นะพี่ๆอันนี้ถือว่าน่าเก็บเอาองค์ละห้าร้อยนี่สวยแชมป์นะครับท่านใดชอบปิดได้เลยนะมีสองเหรียญอันนี้น่าเก็บจริงๆพี่เหมาะสำหรับผู้หญิงผู้ผู้ชายก็ได้นะพี่เด็กก็สวยงามนะผมนี่น่าใช้มากๆเป็นเนื้อเงินแท้เหรียญละห้าร้อยมาแบบบ้านๆนะครับและอันนี้ก็เป็นแหวนนะครับน่าจะเป็นยุคแรกของหลวงพ่อบุญมีวัดมารวิชัยเลยนะพี่ๆเป็นแหวนยันอย่างนี้นะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับ นี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันมาครับอันนี้ก็เล่นเลยนะพี่ๆเล่นเลยนะนี่อันนี้ขอแค่สามร้อยพอสวยกิ๊บๆอย่างนี้ไปต่อได้แน่นอนพี่ขายต่อก็มีกำไรนะครับเอาไปใช้ก็สบายใจนะพี่นี่เป็นแหวนยันสภาพนิกเกิลเดิมๆเลยนะครับผมองค์ต่อไปเป็นหลวงพ่อเกษมอันนี้ไม่ค่อยเจอนะพี่นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกษมนั่งพนมมือนะครับเนี่ย อันนี้เป็นเนื้อเงินแท้ด้วยนะพี่ๆองค์เล็กจิ๋วนิดเดียวนะครับอันนี้ก็เล่นกันนะครับผมเป็นนั่งเก้าอี้นะครับท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับสวยมากๆหลวงพ่อเกษมกำลังมานะพี่น่าเก็บมากๆนะครับองค์ต่อไปเป็นหลวงพ่อจวนรุ่นนิยมเลยนี่ ปลอดภัยมั่งมีสีสุขนะครับผิวไฟแดงแป๊ดเลยปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับผม นี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับเหรียญหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะครับผมอันนี้เป็นรุ่นนิยมเลยนะพี่อันนี้ผิวเดิมด้วยนะครับผมเนี่ยลงกล้องให้ดูเนี่ยสวยมากๆผิวไฟแดงกระไหลนาคเลยนะครับปีลึกนะครับผมแล้วก็เป็นรุ่นนิยมนะครับ องค์ต่อไปนะครับอันนี้ขอสามร้อยนี่อันนี้เป็นเหรียญทักษิณมิ่งมงคลนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับเอาแค่สองร้อยห้าสิบพอเหรียญนี้นะพี่ๆเพราะมีรอยลั่นๆนิดๆนะครับแต่เหรียญลมดำเดิมๆนะครับพิธีใหญ่อาจารย์นำพ่อท่านคิงสายใต้นะครับอันนี้สมเด็จเก่าน่าสนใจมากครับพี่วันนี้นี่เป็นสมเด็จเก่าๆนะครับเป็นเนื้อผสมผงใบลานแต่ว่าเราไม่ทราบที่นะครับอันนี้ขอ อันนี้ขอ ห้าร้อยเนี่ยพี่เก่ามากๆเลยนะครับผมเนี่ยเผื่อพี่ๆท่านใดมีความรู้ชอบก็ ยินดีแบ่งปันนะครับนี่เนื้อหาจัดจ้านมากๆนะครับอันนี้เราไม่ทราบที่นะครับผม สมเด็จเก่าๆนะครับ อันนี้จะเป็นพระพุทธนั่งบัวนะพี่ๆเป็นหลวงหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญนะพี่ๆอันนี้หายากอันนี้ขอสี่ร้อยหลังยันเนื้อตะกั่วนะพี่ถือว่าเป็นพระที่นิยมเล่นเลยนะนี่สภาพสวยนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นลูกสะกดเก่าๆเลยนะพี่นี่ลูกสะกดเก่าๆเลยนะครับผม นี่เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับเขาก็เล่นเป็นหลวงพ่อเนียมหลวงพ่อกัน หลวงพ่ออั้นเอ่อหลวงพ่อเผาลูกศิษย์หลวงพ่อกันนะครับพี่ๆนี่ลองดูกันนะครับนี่เก่าดูดูง่ายนะครับและอันนี้ก็ขออันนี้อันนี้อันนี้ขอห้าร้อยเป็นลูกสะกดเก่าโบราณเลยนะพี่นี่ตลอดแห้งๆเดิมๆเลยนะครับนี่ ใครชอบเครื่องรางห้ามพลาดนะอันนี้ได้มาจากบ้านๆจริงๆนะครับพี่ๆไม่มีแต่งเติมนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็แบ่งกันไปนะครับอันนี้พุทธบาทเอาสามร้อยพอนี่วัดอนงผิวไฟแดงเดิมๆนะครับนี่สามร้อยด้านหลังภาษาจีนห่วงเชื่อมนะครับนี่ราคาเบาๆนะครับนี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อฤาษีลิงดำขอหกร้อยนี่หลวงพ่อฤาษีลิงดำหลังเข็มกัดด้านหลังก็จะเป็นยันกรอบเพชรอันนี้ก็นิยมนะครับนี่อันนี้ขอหกร้อยพอ อันนี้ก็สวยเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนี่เป็นเหรียญ อ่าด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อปานนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบเก้าหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทิมนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบนะครับสวยมากๆอันนี้ขอแค่สามร้อยพอปีหนึ่งเก้านะครับหลวงพ่อปานด้านหลังแล้วก็หลวงหลวงพ่อฤาษีปลุกเสกนะครับพี่ๆอันนี้เป็นรูปหล่อโบราณรูปหล่อโบราณขอสี่ร้อยนะพี่ๆนี่เป็นหล่อโบราณเก่าน่าจะเป็นพวกหลวงพ่อเคนทางสุโขทัยพิษโลกนะ อันนี้ลงกล้องให้ดูนิดนึงพี่โลหะดีมากๆเป็นพายเงินเงิน หล่อโลหะเก่านะครับผมองค์ต่อไปนะครับเป็นพระนิรันตรายตำรวจอันนี้สวยแชมป์เลย อันนี้นี่น่าเก็บมากๆนะครับแจกตำรวจนะครับมีตอรอนิยมนะพี่ๆท่านใดชอบมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมานะครับสภาพสวยมากๆนะครับผมอันนี้จะเป็นสองสี่ สองสี่เก้ากว่านะพี่ๆเป็น วัดอ่างทองนะพี่พระพุทธวัดอ่างทองขอสามร้อยอันนี้ก็เป็นมวลสารเดียวกับรุ่นสร้างเขื่อนของวัดเกศชโยเลยนะพี่ๆนี่อันนี้เนื้อเก่ามากๆนะครับนี่สมเด็จวัดอ่างทองนะครับสองสี่เก้ากว่านะครับพี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเก้านะครับผม อันนี้พระพุทธโคดมขอสองร้อยพอพี่ๆนี่เบาๆเลยนะเหรียญสวยๆนานๆมานะพี่ลมดำแชมป์ๆนะครับนี่น่าเก็บมากๆนะครับผมองค์ต่อไปเลยนะครับพี่ๆเป็นหลวงพ่อเกศรเนื้อเงินอันนี้ขอสี่ร้อยวัดห้าพระเลื่อมพร้อมใช้อย่างดีเป็นเนื้อเงินแท้ด้วยพี่ๆออกจากวัดก็ไม่ได้แล้วนะครับสี่ร้อยบาทเนื้อเงินนะครับอันนี้พระพิฆเนศขอสี่ร้อยนี่เนื้อสามกษัตริย์ปกติเนื้อทองแดงทองเหลืองนะครับขายกันอยู่ สองสามร้อย แล้วนะพี่ที่เราขายกันไปนะครับโอ้อันนี้ขอสี่ร้อยสวยๆและอันนี้นะครับขอสององค์สามร้อยพอนี่ปั๊มห้าสิบหลวงพ่อเฮียนซองเดิมซีนเดิมพร้อมเหรียญกฐินนะครับผมขอสองเหรียญสามร้อยพอและอันนี้ขอสามร้อยพอหลวงปู่นาค สมเด็จ รูปเหมือนนะพี่นี่หลวงปู่นาคนะครับ พุทธจารย์โตท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมองค์ องค์ต่อไปเป็นสมเด็จพระญาณสังวรเนื้อเงินนะครับปีสามแปดอันนี้ขอสี่ร้อยพอเนื้อเงินแท้นี่สวยมากๆเลยนะพี่ผิวรุ้งคามเลยนะครับและหลวงพ่อบุตรดาพ่อบุอ่าเนื้อเงินนะครับอันนี้ขอห้าร้อยพอเป็นเนื้อเงินแปดเหลี่ยมนะครับนี่สวยมากๆสวยคากล่องนะครับนี่วัดกลางชูศรีเจริญสุขนะพี่ถือว่าเป็นเกจิ ทรงอภิญญาอีกหนึ่งรูปอายุร้อยกว่าปีนะครับของจังหวัดสิงห์บุรียังไงก็ฝากกันด้วยนะครับพี่ๆกดไลค์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับและเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆราคาเบาๆมาแบ่งปันวันนี้นะครับกับพระเครื่องสวยๆแท้ๆบ้านๆนะครับพี่ๆยังไงก็ขอฝากกันด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามแล้วก็ฝากคอมเมนต์ทักทายกันนะครับยังไงก็ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ